เอ้า รถเป็นหยังพ่อใหญ่
มัน
โอ้ย ขี่รถบ่เบิ่งน้ำมันเนาะเจ้า สิไปขายยาง พี่น้อง น้ำมันเบิดเบิ่งแหน่ โอ้ พ่อใหญ่ยัน
โอ้ ตลาดอยู่เด้
หนึ่งวันพันเหตุการณ์ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับแม่ใหญ่มักขออีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่มักขอนะคะ ก็พาพี่พาน้องนะคะ มาห่อข้าวต้มค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้เป็นวันทำบุญให้กับปู่ทวดของพ่อใหญ่ยันจ้า ตอนนี้เฮาก็อยู่หมู่บ้านผู้ไทยนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ตำบลหนองแคน อำเภอดงหลวงค่ะทุกคน บ่ได้อยู่แถวบ้านเฮานะคะ อยู่ถิ่นผู้ไทยค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาห่อข้าวต้มค่ะ แต่ว่าแม่ใหญ่มักขอนี่ห่อข้าวต้มบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เลยขออนุญาตนะคะ ถ่ายคุณยายนะคะ คุณย่าแล้วก็คุณยายนะคะ พากันห่อข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มนี่ก็จะเป็นข้าวต้มกล้วยธรรมดาค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลเด้อค่ะทุกคน ห่อใส่ข้าวก่ำนะคะ มื้อนี้ข้าวต้มนี่ก็จะห่อใส่ข้าวก่ำข้าวสารเด้อค่ะ ข้าวต้มกล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการห่อนะคะ แล้วก็มัดข้าวต้มประกบเข้าด้วยกันค่ะ จะประกบสองหรือประกบสามก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ห่อบ่เป็นก็เลยเบิ่งคุณย่าคุณยายเป็นคนห่อนะคะ หลายคนก็สิสงสัยว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดบุญมื้อนี้นะคะ ประเพณีที่นี่ก็คือจะเป็นประเพณีเขาเอิ้นว่าบุญพาเวรค่ะพี่น้อง หลังจากผู้เสียชีวิตเสียชีวิตไปแล้วนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ก็จะทำบุญกันเก้าศีลค่ะ ศีลนี่ก็จะเป็นศีลที่เก้า หมายถึงว่ามื้ออื่นนี่วันศีลแม่นบ่คะ มื้อนี้ก็จะเฮ็ดขนม ข้าวต้มขนม แล้วก็ทำกับข้าวลงวัดค่ะทุกคน ไปให้พระถวายพระ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับนะคะ นั่นก็คือเรียกภาษาอีสานหรือภาษาผู้ไทยว่าพาเวรค่ะพี่น้องค่ะ หลายคนก็อาจจะบ่คุ้นชินนะคะ แต่กะค่ะ ทำบุญนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ทำบุญเอากับข้าวกับน้ำลงวัดค่ะ ข้าวต้มขนมนี่ก็เอาลงวัดคือกัน แล้วก็แจกให้ผู้กับอันผู้เพิ่นมาเฮ็ดมาซอยทำบุญก็กินนำกันค่ะ กินข้าวกินน้ำร่วมกันค่ะพี่น้องค่ะ และนี่ก็จะเป็นขนมหมกค่ะทุกคนค่ะ หลายพื้นที่ก็สิเอิ้นบ่คือกันนะคะ แต่ว่าเอ็มจะเอิ้นขนมหมกค่ะทุกคน โอ้ สุกแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ชิมเลย ตอนนี้นะคะแม่ย่าค่ะ อันนี้ก็คือแม่ย่าของเอ็มเองนะคะ หรือแม่ใหญ่มักขอนะคะ โอ้ พากไปพากมาก็เว้าผิดเว้าถูกค่ะพี่น้องค่ะ แม่ย่าเพิ่นก็ทำการสับขนุนค่ะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ โอ้ย พากไม่ทันค่ะทุกคน พ่อใหญ่ยันค่ะ วันนี้นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยากกินแจ่วขมค่ะ นี่ก็คือดีหมูค่ะทุกคนค่ะ ดีหมูค่ะ เพิ่นก็ตำแจ่วแล้วก็ใส่ดีหมูลงไปนะคะ เพื่อที่จะย่างหมูแล้วก็มากินกับแจ่วขมค่ะพี่น้องค่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ นั่งอยู่เสื้อเขียวๆนั่นก็คือปู่ของแม่ใหญ่มักขอเองนะคะทุกคน แล้วก็นี่ก็จะเป็นพี่เป็นน้องทั้งเบิดเลยค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็มาซอยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยกันค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าเป็นมื้อตุ้มโฮมพี่น้องก็ว่าได้เลยนะคะ ฝากพี่น้องป้องปายกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจมักขอแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ